Nerd Review ไม่น่าเชื่อ
อะไรเอ่ย
นะครับ 20 ปีแล้วบวก
สองสอง22
20 กว่าปีมาแล้วนะครับหลังจากที่ภาพยนตร์เรื่อง
อ่า
The Matrix ออกฉาย
ถ้าเกิดตีภาคสุดท้าย2003ก็คือ18ปี
แห่งความหลัง <laughs> นะฮะ
<laughs>
The Matrix นะฮะเป็นผลงานการกำกับของ2พี่น้องวอชอฟสกี้นะครับก็เป็น
ครับ ครับ
geek เป็นเนิร์ดชอบการ์ตูนญี่ปุ่นมากนะครับชอบไซไฟมากแล้วก็เป็นคนที่อินกับศาสนาหลายศาสนา
อืมฮึ อืม อืม
เสร็จแล้วเนี่ยก็ทำการเขียนเรื่องขึ้นมาแล้วก็กำกับขึ้นมาเป็นภาพยนตร์ชื่อ The Matrix นะเป็นเรื่องราวของโทมัสแอนเดอร์สันนะฮะหรือว่าคุณนีโอของเราเนี่ยเองนะฮะซึ่งเป็นแฮกเกอร์ตอนกลางคืนนะฮะเป็นพนักงานบริษัทตอนกลางวันใช้ชีวิตของตัวเองอยู่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งวันหนึ่งนะอยู่ดีๆนางเนี่ยก็ต้องหนีหัวซุกหัวซุนจากการตามล่าของเจ้าหน้าที่รัฐนะฮะซึ่งนางก็ไม่รู้ว่าทำอะไรผิดมาแล้วสุดท้าย
อืม ครับ อืม อืม อืม
finally เนี่ยก็ได้ค้นพบว่าโลกที่ตัวเองอยู่นั้นมันไม่ใช่ของจริงนะฮะ
อืม
กลายเป็นโลกที่ถูกจำลองขึ้นมาคนที่ทำให้ทางนีโอเนี่ยฟื้นสติหรือว่า
อืม
ตื่นขึ้นมาได้จากโลก The Matrix เนี่ยก็คือ Morpheus และ
อืม Trinity
Trinity นะประมาณนี้ The Matrix ย่อๆสั้นๆง่ายๆนะฮะแล้วปรากฏ
ครับ ครับ อันนี้เอาเฉพาะภาคแรกก่อนนะ
ภาคแรก
โอเค
ปรากฏการณ์ปี 1999 นะฮะโด่งดังมากในโรงเนี่ยภาพยนตร์เนี่ยอาจจะไม่ได้ทำเงินมากมายแต่เกินทุนนะเกินทุน
เกินทุนเกินทุน
แต่ไม่ได้ทำเงินอะไรมากมายแล้วก็ถือว่าเป็นหนังแอบทุนต่ำเบาๆด้วยนะครับแต่ไม่น่าเชื่อจะทำให้เกิดปรากฏการณ์เขาเรียกว่ากลายเป็น
อ่าฮะ อือฮึครับ
pop culture ขึ้นมากลายเป็นภาพยนตร์ที่ถูกพูดถึงในกลุ่มแบบเกิด fanbase เกิดแบบ
อืม
สมาคมคุยกันถกกันเพราะมันเป็นปรัชญาที่แบบคุยกันได้ไม่มีวันจะจบสิ้นจนถึงขั้นว่ามีบางคนตั้งคำถามเลยว่าทุกวันนี้กูใช้ชีวิตอยู่บนโลกจริงๆหรือเปล่าเฮ้ยนะฮะ
อือฮึ อ่าฮะ อืม อ่า อ่าอ่า
ความสำเร็จของ The Matrix นะฮะก็เลยทำให้
ครับ
Warner Brothers เนี่ยลูบปากนะฮะอยากจะทำภาคต่อนะฮะก็เลยให้เงินไม่ยั้งเลยนะฮะน่าจะประมาณ2ภาคเกือบ300ล้านนะฮะ
อืม อืม 200 300แถวๆนั้นอ่ะ
200-300 ล้านซึ่งในยุคนั้นเนี่ยตอนช่วง
อืม
2000 เนี่ยนะฮะจุกๆ
อ่าฮะครับ อ่าฮะ
Warner จัดหนักจัดเต็มนะฮะสองพี่น้องวอชอฟสกี้ก็เลยอ่ะใจมาใจกลับเลยตัดสินใจประกาศนะฮะออกฉายภาพยนตร์
อ่าฮะ ครับ อืม
The Matrix Reloaded นะฮะปี 2003 ตอนต้นปีนะฮะแล้วก็ตอนปลายปีออก
อือฮึ
Matrix Revolution
Revolution อือฮึ
สรุปเป็นไตรภาคปีนั้นเป็นปีที่ Warner นี่เขาทำแคมเปญ The Year of the Matrix เลยนะฮะ
ครับ
ประมาณนี้ผมพยายามเล่าให้ฟังว่า
ครับ
The Matrix มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่สำหรับผม
อือฮึ ใช่สำหรับเด็กยุค
และคุณด้ามากๆ
90 ปลายเข้าสู่ 2000 อย่างเราสองคนเนี่ยถือว่าผูกพันเลยแหละ
The Matrix Resurrection นะฮะเป็นการกลับมาของผู้กำกับคนเดียวมาคนนี้ค่ะคนเดียว
ครับ ลิลลี่เนี่ยก็คือเขา อยากจะพักจากการทำโปรเจกต์หนังไปเลย
ภาพยนตร์เพราะว่าเหมือนคุณพ่อเขาเสีย
จังหวะนั้นด้วย
ใช่เขายังทำใจไม่ได้แต่ลาน่าเนี่ยเขาไปต่อได้เขายังไปต่ออยู่
อ่าฮะใช่ ยินดี ยินดีจะไปต่อ
20กว่าปีผ่านไปนะฮะนีโอได้เราก็ได้พบกับนีโออีกรอบหนึ่งนะแต่อีกสถานะหนึ่งนะเป็นผู้ชายที่ทำเกมชื่อโทมัสแอนเดอร์สันนะครับก็ทำเกมที่ดังมากนะในโลกของเขานะนั่นคือโลกอีกโลกหนึ่งของ
ครับ อือฮึ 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 ครับ
The Matrix ที่อัปเกรดแล้วนะฮะ
อืม อืม
ซึ่งก็ทำเกมชื่อ The Matrix ด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ The Matrix เนี่ยมี3ภาคด้วยนะ
อ่า
<laughs> คือมึงแบบมึงโอเค
<laughs> มึงกัดตัวเองก่อนเลย
นะฮะ กัดตัวเองก่อนเลยนะแล้วก็
เออ
ถูกตัวละครชื่อบัคนะฮะของเจสสิก้าเฮดวิกนะครับ
ครับ อือฮึ
เหมือนกับเตือนสติเหมือนกับกระตุ้นร่วมกับยายาอับดุลมาทิตที่2นะฮะ
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งเป็นตัวละครที่ใครก็รู้อยู่แล้วนะฮะเข้ามาเหมือนกับตามโทมัสแอนเดอร์สันของเราอีกครั้งนะฮะให้กลับไปเป็นนีโอให้กลับไปเป็นผู้ปลดปล่อยอีกครั้งแต่คราวนี้มันเกิดอะไรขึ้นอะไรคือสิ่งที่มันอยู่เบื้องหลังของการอัปเกรด
อือฮึ อือฮึ
Matrix และอะไรคืออยู่เบื้องหลังของการดึงเอาตัวละครที่เฮ้ยจริงๆนีโอกับทรินิตี้เนี่ยตายตั้งแต่ตอนที่อยู่เมือง
อ่าเมืองจักรกล
หุ่นยนต์และทำไมถึงกลับมาได้อันนี้คือเริ่มต้นของภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็การตั้งคำถามของหนังทั้งหมดนะจบแค่นี้นะที่เหลือไปดูในโรงอ่ะรีวิวเลยนะคุณดา
ครับ อือฮึ จ้ะ ถ้าเป็นผมก่อนผมก็จะรีวิวในมุมที่ว่าผมก็ค่อนข้างผูกพันกับ Matrix นะฮะแม้จะไม่ใช่หนังในแบบที่เข้าขั้นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นหนังในดวงใจขนาดนั้นนะแต่เรายอมรับว่าเราโตมากับการรู้จักกับอะไรหลายๆอย่างที่ The Matrix ได้สร้างเอาไว้ทำเอาไว้
ครับ
พอเรารู้ว่ามันจะมี The Matrix ภาค 4 กลับมาตอนนั้นนะไม่ค่อยอยากให้กลับมา
<laughs> ไม่แต่ตอนนั้นนะผมมาตื่นเต้นผมอยากรู้ว่ามันมีเหลี่ยมมุมอะไรให้เล่าอีก
เออ เข้าใจ คืออย่างนี้ต้องบอกงี้ว่าไอการจบของภาค 3 เนี่ยผมเอาจริงพอได้รู้ว่าโอเค The Matrix มันจะกลับมาเป็นภาค 4 ผมก็เลยลองย้อนกลับไปดู 3 ภาคแรกอีกรอบหนึ่งอ๋อเลยเข้าใจแล้วว่าอ๋อมันก็พอมีมุมที่จะไปภาค 4 ได้อยู่จากการจบของภาค 3 อะไรอย่างนี้
คืออันนี้ของคุณนะของผมนี่
ครับ อืม
low expectation มากเพราะผมบอกคุณได้เลยว่า
อืม อืม
ผมผิดหวังกับตัวอย่างตั้งแต่วันที่เราดูตัวอย่างละ
อ่าใช่ใช่
เรารู้สึกว่าแบบ
ทรงหน้าคุณอ้าเหมือนจะพยายามรู้สึกว่าแบบ
คือพยายาม
พยายามจะรู้สึกดีแล้วแต่มันไม่ได้
ใช่เพราะว่าเราตื่นเต้นผมมาตื่นเต้นมากเพราะผมรู้สึกว่า
เออ อ่าฮะ
Matrix เป็นหนังที่ทำให้ผมคิดนู่นคิดนี่ไปหมดเลย
อ่าฮะ
คือผมแบบ thoughtful มากแบบคิดไปเรื่อยเลยนะแล้วสนุกมากผมเป็นคนชอบคิดอยู่แล้วแล้วผมยิ่งดู
อืม อืม
Matrix ผมยิ่งสนุกกับการคิด
อืม
สนุกกับการอ่านใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วพอเรารู้ว่ามันจะมีภาค4เรารู้สึกว่าเฮ้ยเฮียมันต้อง The Year of the Matrix แล้วนี่วะพอเข้าไปในโรงหนังเนี่ยผมเนี่ย low expectation
อืม
แต่มีความ need สูงเพราะเรารู้สึกว่าเราอยากเซอร์ไพรส์แล้ว
อืม
marketing element อะไรก็ตามเนี่ยเราพยายามที่จะดูให้น้อยที่สุดแล้วเข้าไปในโรงเราก็รู้สึกว่าเราเตรียมตัวแล้วว่าจะผิดหวัง
อืม
จนกระทั่งพอดูเสร็จปุ๊บคุณเชื่อไหมผมเนี่ยมีความสุขมากผมนั่งดูนะแล้วผมก็แบบว่าก็ปล่อยตัวเองอะปล่อยตัวเองไปเลยให้หนังมันจูงไปบทสนทนาอะไรอะกูฟังให้หมดเลยแล้วกูก็เออเออเฮ้ยเออเออเออว่ะเออมาพูดถึงหนังช่วงแรกของหนังเนี่ย
อืมอืม อืม อืม
flashback ตีไปตีมา nostalgia ความรู้สึกของเราเรารู้สึกว่ากัดตัวเอง <laughs> อะไรเงี้ย
เออใช่แต่เมืองนอกเขามองว่ามุมของการกัดหนังเนี่ยมันไม่ได้กระทบแค่ The Matrix เรื่องเดียวนะ
มันกระทบ
มันกระทบชิ่งไปทั้งระบบอุตสาหกรรมในฮอลลีวูดเลย่นะมันมีคนวิพากษ์วิจารณ์ออกมานะว่าเอาจริงๆอ่ะท่าทีที่ลาน่าวาชอสกี้ทำกับเรื่องราวเนี่ยมันเหมือนกับว่ากัดตัวเองถูกต้องแต่ขณะเดียวกัน
ใช กระโน
มันก็กัดไปถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในวงการด้วยกัน
เหมือนหงุดหงิดอ่ะเหมือนด้วยความหงุดหงิดอ่ะแล้วก็เขียนบทแบบความหงุดหงิดอ่ะแล้วสุดท้ายมันก็ได้หนังที่เฮ้ยคือผมต้องยอมรับว่าวอชอฟสกี้เนี่ยแม้ว่าหนังมันจะกระตุกกระตักกี่เรื่องก็ตามแต่บทหรือว่าโครงสร้างของการคิดที่ให้คนไปคิดอีกอ่ะ
อ่า เออ เออ อ่าฮะ อือฮึ เออ อือฮึ อือฮึ
มันทรงพลังเสมอช่วงครึ่งแรกเนี่ยผมรู้สึกผมเพลินมากพอลากทะลุองค์2ไป
อ่าฮะ
ใช่ไหม
อือฮึ
มันจะเป็นอีกโลกละ
อือฮึ
มันก็จะเป็นโลกที่ผสมกันแต่มันก็จะมีความ
อ่า
back to back back to back
เออ
แล้วสุดท้ายพอไปสรุปองค์3อ่ะ
เออ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> แล้วก็ไม่ถึงกับเหี้ยอะไรวะเนี่ยแต่คือแบบก็มีความแบบซับซ้อนของการตัดสินใจตัวละครอยู่ดีๆตัวละครนี้ทำงี้สักพักนึงมึงทำอย่างนั้น
เออ อืม อืม อือฮึ
สักพักนึงมึงเฮ้ยพวกกูเฮ้ยมึงไม่ใช่พวกกูคือมันอะไรไปหมดงงหมดเลย
อืม อ่า
แต่สิ่งที่ผมพูดได้เลยว่าผมอบอุ่นนะผมรู้สึก
อืม
thoughtful มีความแบบคิดเยอะมีความเพลิดเพลินแล้วก็รู้สึกลุ้นแม้ว่ามันจะเป็น
อืม
story ที่เรารู้อยู่แล้วมันจบยังไงแต่เราลุ้นว่ามันจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่คิดมากกับมันนะ
อืม อืม อืม
แล้ว message มันครบหมายถึงว่า 1 2 3มันครบถามว่ามันดีที่สุดไหมสำหรับการเป็นหนังก็ไม่ได้ดีที่สุดแต่ถามว่ามันดีที่สุดในการเป็นภาคต่อของ
อืม ครับ
The Matrix ไหมมันดีที่สุดได้แค่นี้แหละ
อ่ะวนกลับมาทางผมเมื่อกี้ที่ผมบอกไปว่าผมก็โอเคพอเห็นแหละว่ามันมีเหลี่ยมมุมที่มันจะสามารถเอาไปเล่าต่อได้เพราะด้วยความที่จบภาค3เหมือนกับจบให้ความแสงสว่างนิดๆเข้าสู่ภาค4เนี่ยครึ่งแรกอย่างที่คุณอ้ำพูดไปว่าท่าทีของหนังน่ะมันเป็นการแดกดันตัวเองแดกดันอุตสาหกรรมภาพยนตร์
มันแดก Bullet Time
สนุกมากจังหวะนั้นเอาจริงๆนะมันเป็นความว่าสนุกมากแต่เราก็รู้แล้วล่ะว่ามันมีแผลเราเห็นแผลแล้วเราเห็นความรู้สึกบางอย่างที่เรารู้สึกว่าแปลกๆแล้ว เอ๊ะเล่าอย่างนี้ยังไงวะต้องการจะสื่ออะไรวะ
แต่ผมฟังของคุณอะ
เออ
ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้คิดถึงเรื่องแดกสตูดิโอนะแดกสตูดิโอนี่คือเรื่องหนึ่งแต่ผมอะรู้สึกถึงซีนนั้นว่ามันเป็นความเหนื่อยของคนทำงานอะ
เออ อ่า ใช
มันคือเห่มือนกับว่าเอาความรู้สึกเหนื่อยล้าท้อเบื่อของคนทำงานอะ
เออ เออ เออ
มาฉายภายในประมาณ5นาทีอะกับเพลงยำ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 กู
เออ เออ ไอ้ตกหลุมกระต่ายนั่นน่ะ เออนั่นแหละเออ
ซึ่งแบบเฮ้ยแต่เข้าใจเลยแล้วกูก็อ่านไปบอกน้องที่ออฟฟิศว่ามึงเนี่ยชีวิตทำงาน
เฮ้ยจริง จริงเฮ้ยเอาจริงๆนะใครจะบอกว่าไม่มีซีน iconic แต่ซีนนี้ซีนหนึ่งอะถ้าเกิดเป็นสำหรับผมอะถือเป็นซีนจำได้นะ
ซีทำงาน
เออผมว่ามันไม่ใช่หรอกมันอาจจะเป็นเพราะแบบความรู้สึกของเราเว้ยแม่งเราเข้าสู่วัยทำงานแบบเต็มตัวแล้วเราทำอย่างเงี้ยมาเป็น10 ปีแล้วอะนึกออกไหม
เราพอดูเรื่องนี้แล้วก็
เราจะเริ่มรู้สึกแบบ
ยำไม่มาก
เออจริงว่ะ ลูปมันน่าเบื่อนะมันน่าเบื่อ่ถึงต่อให้เราจะพยายามหาสีสันจากการไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้จะไปเล่นสนุกเกอร์บ้างจะไปแทงกบอะไรแล้วแต่
ใช แต่สุดท้ายแล้วมันคือมันคิดเรื่องงานตลอดแล้วมันก็จะพูดว่าแบบว่าเฮ้ยตกลงจริงๆแล้วมันคืออะไรวะไอคนนี้ก็เฟ้อไปคนนี้ก็ฟุ้งไปคนนี้ก็ไปไหนก็ไม่รู้พูดไปเรื่อยอ่ะเข้าใจป่ะแต่
เออ ใช่ เออ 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 ถึงจุดหนึ่งมันเหมือนสมองมันจะปิดรับไปเลยอ่ะมันจะ
<laughs>
autopilot ไปเองอ่ะอันนี้ออกไหม
ใช่แล้วก็ไปหาจิตแพทย์
เออ อะไรอย่างนั้นอ่ะซึ่งดีเอาจริงๆถ้าเกิดเรามองในมุมของสิ่งที่เล่าในครึ่งแรกอ่ะครึ่งเรื่องแรกอะฮะผมว่ามันเป็นการแดกดันตัวเองแต่ขณะเดียวกันมันก็พยายามหาเหลี่ยมมุมในงานที่จะพยายามตีความบางอย่าง
ให้เรื่องมันเดินไปข้างหน้า
ใช่ตีความบางอย่างให้มันเกิดการขยับ
ของเรื่อง
step ของเรื่องไปอะไรอย่างเงี้ยคือตอนแรกอะกลัวมากกลัวว่ามันจะอยู่กับที่
ใช่ เออ
คือแบบมึงก็จะวนอยู่กับการมึงแดกดันตัวเองไปเรื่อยไปเรื่อยแต่ขณะเดียวกันมันก็พยายามหาทางนิดๆเว้ยในการที่แบบพยายาม up step ตัวละครนะ up step ภารกิจนะ
เออเออ
up step เหตุการณ์นะ
อันนี้เป็นมุมที่มึงพูดแล้วถูกต้องเลย
เออ
คือ
พยายามอยู่ตลอดเวลา
ถึงบอกว่าลาน่าเนี่ยแม่งเจ๋งมาก
เออ อ่ะพอเข้าครึ่งเรื่องหลังเนี่ยมันก็อย่างที่บอกโอเคความดีของสิ่งที่มันเกิดขึ้นในครึ่งเรื่องแรกคือมันก็พยายาม up step ของเรื่องราวไปเรื่อยๆจนถึงจุดหนึ่งพอเข้าสู่จุดที่นีโอจะต้อง
จะต้องทำอะไรบางอย่าง
ทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะ
ทำได้อะไรบางอย่าง
จุดๆอะไรกลับมาอะไรอย่างนี้อ่ะก็เลยเป็นถึงทีที่ว่าตอนนั้นอ่ะเราจะเริ่มเห็นแผลมากขึ้นแล้วแผลที่มากขึ้นเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าหนังมันเล่าได้แย่มากนะครับไม่ใช่อย่างนั้นแต่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากงานที่วิธีการที่มันพยายามทำมาครึ่งเรื่องแรกเนี่ยจะพูดว่าสเปซสปะก็ไม่ได้แต่จะพูดว่ามันมีอะไรที่มันบ่งชี้ว่าอันนี้คือพล็อตหลักก็ไม่ขนาดนั้นคุณงงที่ผมพูดไหม
อืม จริงๆก็เหมือนพล็อตหลักมันแข็งแรงมาตั้งแต่แรกๆแล้วแหละแต่มันเหมือนมันเปลี่ยน
อ่าฮะ อ่าฮะ
objective นิดหน่อย
ใช่ มันเปลี่ยนเพราะว่าความที่มัน imagination แล้วมันไปใส่ creativity ในมุมของการกัดหนัง มันเลยทำให้เหมือนกับว่าจุดจุดหนึ่งเราจะรู้สึกว่าเหมือนกับ out of focus หลุดจากโฟกัสตรงที่มันควรจะเป็นเนื้อเรื่องแท้ๆจริงของมันไป
คือ
และไปอยู่ในวงของการที่รู้สึกว่าหนังมันพยายามแบบเราสนุกกับการที่มันกัดตัวเองไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่ะ พอมาถึงจุดเนี้ยพอเข้าครึ่งเรื่องหลังเนี่ยมันเลยกลายเป็นว่าเอาเนี้ยมันเข้าสู่จุดที่ว่าดึงเคลื่อนเต็มสูบเพื่อที่จะไปสู่ในการ
main plot จริงๆเออ
คลี่คลาย main plot จริงๆถูกต้องไหม ซึ่งจังหวะนั้นผมรู้สึกว่ามันดึงผมกลับมาไม่ทันและผมเลยกลายว่าผมไป
เออ
delay กับมันแต่อย่างที่บอกผมจะไม่ได้พูดว่าครึ่งหลังโคตรห่วยเลยไม่ใช่ผมจะไม่พูดอย่างนั้นผมยังเห็นมุมของความพยายามที่ลาน่าทำกับเรื่องราวเนี้ยได้ดีที่สุดสิ่งที่เรายอมรับอยู่นิดนึงก็คือการที่เขาหาวิธีการบางอย่างเพื่อที่จะจบสรุป The Matrix แบบจริงๆจังๆและเป็นการปิดแบบที่เป็นปลายปิดเลยพูดกันได้ไหม
โอ้ อันนี้คุณเห็นต่างกับผมแต่ไม่เป็นไรอ่ะ
แต่เข้าใจใช่ไหมที่ผม
เข้าใจ
พูดว่าเป็นมุมของการปลายปิดคือพูดง่ายว่าลาน่าจะไม่ทำแล้วนะ
อะไรประมาณนี้
อยากจะไม่กลับมาทำแล้วนะพอแล้วนะ
เออคราวนี้เนี่ย
อะไรอย่างนั้นอืม
มันมีประเด็นอย่างเงี้ย
อืม
ผมว่า production ภาคเนี้ยราคาถูกมากผมรู้สึกว่ามันมีความ small scale มาก small scale ถึงขั้นว่าไปลดทุนค่าทำ
อืม
stunt ด้วยซ้ำเพราะถ้าดูจริงๆแล้วเนี่ยหนังทั้งเรื่องเนี่ยผมว่าถ่ายในสตูดิโอเนี่ยเกิน
อื
70% ฉากเขียวฉากน้ำเงินเนี่ยผมว่าน่าจะมาเต็มเลยแล้วฉากแอคชั่นเนี่ยคือคุณด้าไม่ประทับใจผมก็ไม่ประทับใจเหมือนกันใกล้มาก
ครับ ใช่
คือตอนที่เราดูภาคแรกเนี่ยมันเปิดวายมาก
อืม อ่า เออ
ภาคนี้นะโอ้โห
อืม
มือใกล้แบบ
เออ
ชกกัน
เอางี้นะการโฟกัสของกล้องอะในภาคเก่าอะเราจะรู้สึกว่าภาพมันกว้าง
มันจะกว้าง
ตัวละครมันจะแบบรู้สึกเหมือนกับมันจะอยู่ทางฝั่งใดฝั่งหนึ่งนึกออกไหม
เข้า
อย่างเช่นแบบซีนคีอานู รีฟ เนี่ย
อันเนี้ยทางรถไฟ
อะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่ามันจะมีความแบบ space บางอย่างว่างๆไว้อยู่นึกออกไหม
มันจะเท่
อะไรอย่างนี้แต่ภาคเนี้ยซีนแอคชั่นเนี่ยเราจะเห็นความแบบเหมือนกับ
เหมือนยุงตีกัน
อีกนิดนึงหัวกูจะชนหัวมึงแล้วอ่ะ
เหมือน close up ยุงตีกันอ่ะ
นั่นแหละดีไซน์มันอาจจะลดดีกรีความเข้มข้นลงแล้วก็ไปพยายามแบบรวบรัดความต่อสู้มากขึ้นเราเลยรู้สึกไม่ได้มีฉากแอคชั่นซีนไหนที่ฟินเป็นพิเศษแต่
ไม่
ถามว่า
มีเลย
มันถึงกับเราไม่สนุกกับมันเลยไหมก็ไม่ถึงขั้นนั้นแต่เราก็แค่รู้สึกมันไม่มี memorable อะไรกับมันอ่ะ
ไม่มีฉากจำ
เออเออ
เล่ามาถึงขนาดนี้สนุกมาถึงขนาดนี้แล้ว
เออ
ให้คะแนนเลยนะ
ให้เท่าไหร่ดี
ผมให้ 8.5 นะผมว่ามันเป็นหนังที่น่ารักดีนะผมรู้สึกว่าผมมีความสุข
ส่วนผมให้คะแนนนะผมจะให้ที่8เต็ม10แต่8เต็ม10นี้เอาจริงมันเป็นมุมมองที่ผมค่อนข้างชั่งใจมากว่าผมจะให้ในแบบไหนเพราะถามว่าให้ในแบบ guilty pleasure ก็ต้องยอมรับว่าหนังแม่งให้ผมได้แบบนั้นคือรู้สึกว่าแม่งแบบมันจะมีจุดอ่อนมันจะมีจุดปกเปกมันจะมีจุดที่แบบเอ๊ะอะอีอะอีอะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแล้วก็แบบรู้สึกกับมันยังไงดีวะแต่มันก็จะรู้สึกว่ามันก็มีเฮ้ยมันมีเมนหลักเว้ยที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยเราเห็นความแบบความช่างกล้าช่างคิดอะไรบางอย่างจากมันแล้วเราสนุกกับวิธีการที่ลาน่ามันพยายามสร้างกับ method เนี่ยมันเลยรู้สึกว่าถ้าเกิดเรามองมุมของ
พยายามเล่า
guilty pleasure แม่งก็ได้อยู่
ใช่
แต่ถ้าเกิดเรามองในมุมของการเป็น cinematic ภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง
เป็นหนังเรื่องนึงที่อยากเอาเรื่องเอาอะไรสักอย่างอ่ะ
ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าการทำขึ้นมาของภาคเนี้ยมันคือการทำเพื่อส่งการทำเพื่อแบบกูอยากจะไม่ทำแล้วกูก็สนองนิดค่ายไปอะไรอย่างเงี้ยแต่มันคือการทำแล้วมันเกิดมุมคิดจริงๆของราน่าพยายามต่อยอดเรื่องราวบางอย่างพยายามคิดมุมใหม่ๆโอเคพยายามใส่ philosophy บางอย่างเข้ามา รวมถึงความที่มันเข้าสู่ยุค 2021 20 ปีผ่านไปโลกมันอัปเกรดเยอะมากเทคโนโลยีต่างๆเดี๋ยวจะมีเมตาเวิร์สเดี๋ยวจะมีนู่นนี่นั่นโอ้โหเต็มไปหมดอะไรเงี้ยราน่าเขาก็จิบความคิดกลุ่มก้อนเนี้ยเอามาใส่ในเรื่องราวนี้เว้ยเพื่อเป็นการเขาเรียกว่าอัปเกรดซอฟต์แวร์ให้กับ The Matrix เนี่ยแหละพอมุมมองมุมนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยลาน่าเขาก็ไม่ได้แบบกูมาแบบบ๊ายบาย
ก็ตั้งใจมาว่าเถอะ
ตั้งใจมานั่นแหละกูก็พยายามดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วผมก็รู้สึกว่า8เต็ม10ที่ให้เนี่ยให้ในแบบหนังเอาแบบ guilty pleasure ก็ได้ดูเพื่อเอาภาษาหนังอ่ะก็ได้เช่นกัน8เต็ม10ครับ
เรื่องสุดท้ายที่ผมจะบอกคือผมรู้สึกว่าตอนจบมันเปิดทางอย่างนี้หมายความว่ามึงจะต่อก็ได้นะเรื่องมึง
อือฮึ อืม อืม อืม
แต่ มึงจะให้กูจบกูก็รู้สึกว่ากูก็จบน่ารักดีแล้วส่วนตัวกูรู้สึกว่ามันเหมือนหนัง
อืม
fan-made มากกว่าหนัง studio made ด้วยซ้ำอย่างที่ผมบอกคือ
อืม
production แม่งราคาถูกมาก
อืม
แต่มันเหมือนเป็นหนัง fan-made ที่คนที่ทำเป็นแฟนของ The Matrix ซึ่งมันก็เป็นแฟน The Matrix จริงๆเพราะมึงเป็นเจ้าของไอ้สัตว์เข้าใจป่ะแต่มันทำด้วยมุมมองของบุคคลที่3ที่รู้สึกว่าถ้าฉันจะทำภาคต่อฉันจะทำอะไรดีมันก็ออกมาเป็นแบบนี้
เข้าใจ เข้าใจมันก็แล้วแต่มุมมองครับคืออย่างนี้หนังเรื่อง The Matrix อ่ะมันเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วว่ามันแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนจะมองแต่ละเรื่องไม่ได้มีการชี้ความถูกความผิดนะฮะที่เป็นเสน่ห์ของ
อืม
The Matrix ที่เราต้องยอมรับว่าไตรภาคทั้ง3ภาคแรกรวมมาทั้งภาคนี้เนี่ย
อืม
คือทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากการที่ว่าคุณสามารถมาตีความคุณสามารถมาคุยกันได้ผมมอง selection กับคุณไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็อาจจะมีมุมบางอย่างที่
อืม
selection นั้นอาจจะซ่อนแอบเอาไว้อยู่แล้วพอเราได้หยิบมาคุยเอ้ยเป็นอย่างนั้นเหรอวะ
อืม
อ๋อมันต้องการตีความมาอย่างนั้นเหรอหรือว่ากระทั่งการจบอย่างเงี้ยเอ้ยจบแบบนี้มันถือว่าปลายปิดหรือเปล่าหรือปลายเปิดหรือเปล่าหรืออย่างภาค3ก็ได้ภาค3ถ้าเกิดใครมองว่าปลายปิดไหมก็ได้ใครมองว่าปลายเปิดก็ค่อนข้างอลังชังอยู่นึกออกไหมมันแล้วแต่มุมมองไงมุมของผมผมแค่มองว่าพอมันเป็นจบแบบเนี้ยมันเป็นการปิดมันเหมือนกับว่าคือมันเหมือนกับมันจบ loop ภารกิจแล้วอะจบ loop อะไรสักอย่างที่ตัวละครเหล่านี้สร้างกันมา3ภาคจนถึงกระทั่งภาค4เนี่ยผมรู้สึกว่าพอมันปิด loop ตรงนี้ได้อะมันเท่ากับว่ามันก็ไม่น่าจะฝืนไปต่อแล้วเปล่าวะและลาน่าก็คงจะไม่ฝืนตัวเองกลับมาทำงานต่อแล้วเปล่าวะ
เออ
อ่ะเว้นแต่ว่าถ้าเกิดคุณจะต่อยอดจินตนาการสมมติคุณอยากจะสร้างภาคเสริมหรืออะไรที่มันเกี่ยวเนื่องกับตัวละครที่อาจจะอยู่ในภาค4ภาค3หรืออะไรก็แล้วแต่หรือคุณจะไปสร้างเส้นเรื่องของบัคขึ้นมาสร้างเส้นเรื่องของ
spin-off ออกไปว่าเถอะ
อะไรอย่างเงี้ย spin-off ไปอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้แต่ผมก็แค่มองว่าโอเคมองภาพคีอานู รีฟมองภาพแคลรี่แอนมอสมองภาพลานาวาโชสกี้มองภาพลิลลี่วาโชสกี้
อืม
อยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งอ่ะผมมองไม่เห็นแล้วผมรู้สึกว่านี่คือการปิดของมันนะครับ